สวัสดีครับ เมนูง่ายๆทำได้ที่บ้านนะครับ เมื่อคราวที่แล้วนะครับ ผมได้ชักชวนเพื่อนๆทำเกี๊ยวทรงเครื่องไว้กินเองแบบง่ายๆที่บ้านไปแล้วนะครับ และวันนี้ครับเราจะมาทำเกี๊ยวน้ำครับ เมนูเกี๊ยวน้ำกินกันแบบง่ายๆครับเพื่อนๆวัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่างไม่มากมายไม่วุ่นวายครับเพื่อนๆครับ เอาละครับ เราไปจัดเตรียมส่วนผสมกันเลยครับเพื่อนๆ มาถึงนะครับ แม่บ้านก็จัดการล้างผักให้สะอาดนะครับ ผักวันนี้เราใช้เป็นผักกวางตุ้งครับเพื่อนๆครับ จากนั้นนะครับแม่บ้านก็มาหั่นหอมหัวใหญ่ครับ หั่นชึบลงไปแบบนี้ละครับ เราจะเอาไปใส่ในน้ำซุปของพวกเราครับ รากผักชีเราก็ตัดเชิบเอาไว้ครับ เอาไปใส่น้ำซุปเช่นกันครับเพื่อนๆครับ ส่วนนี่ครับต้นหอมกับตัวผักชีเมื่อกี้นะครับ แม่บ้านก็จัดการมาซอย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 รวมกันไปเลยครับเพื่อนๆ ส่วนกระเทียมนะครับ ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็เอามาทุบลงไปแบบนี้ละครับเพื่อนๆครับ เอาไปใส่ในน้ำซุปเช่นกันครับ ผักกวางตุ้งที่เราล้างสะอาดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็มาหั่นตามความชอบที่เราชอบเลยนะครับ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กจัดไปตามความชอบของแต่ละบ้านครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราไปเติมน้ำใส่หม้อกันครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปขึ้นเตากันครับเพื่อนๆครับ แม่บ้านเปิดไฟแครกวันนี้นะครับ ใช้เป็นไฟแรงก่อนนะครับในช่วงต้นนะครับจากนั้นนะครับแม่บ้านเติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชาครับเพื่อนๆ และก็ตามด้วยเมล็ดพริกไทยดำนะครับ แล้วก็นี่เลยครับรากผักชีของเราเมื่อกี้นะครับ หัวหอมใหญ่นะครับที่เราหั่นไปเมื่อกี้นี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามลงไปเลยครับกระเทียมทุบเพื่อนของเขาครับผม ช่วงรอน้ำเดือดนี้นะครับ แม่บ้านเติมผงปรุงรสลงไปสองช้อนชาครับ และตามต่อด้วยน้ำตาลนะครับเพื่อนๆครับอีกสองช้อนชาครับ ส่วนซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวเติมลงไปสองช้อนโต๊ะครับ ช่วงรอน้ำเดือดนะครับ เป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมจะไปเติมน้ำอีกหม้อหนึ่งครับ นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปลวกเกี๊ยวกันครับเพื่อนๆครับ จริงๆแล้วเราแยกทำทีละอย่างก็ได้นะครับ พอดีบ้านผมมีสองเตาเลยตั้งไฟไว้อีกหม้อหนึ่งครับ ใช้ไฟแรงเช่นกันครับ นี่ครับแม่บ้านเติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ ประมาณไม่เกินหนึ่งช้อนชาครับเพื่อนๆ พอน้ำเดือดแบบนี้นะครับผักของเราที่ทำไว้ตั้งแต่แรกที่เราหั่นไว้แล้วนะครับ เราเอาลงไปลวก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 แบบนี้ได้เลยครับ พอลวกแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ ก็ตักขึ้นมาครับมันน็อกน้ำเย็นเอาไว้นะครับ การน็อกน้ำเย็นนี่นะครับจะช่วยให้ผักเรานะครับ คงความกรอบไว้นะครับ แล้วก็มีสีสันที่สดสวยครับอ่าอ่าอ่านี่ครับ จากนั้นนะครับแม่บ้านก็ทำการเติมเกี๊ยวของเราลงไปครับ ลงไปต้มครับ เราดูเกี๊ยวนะครับเพื่อนๆครับ ตอนแรกนะครับ ผิวเขาจะขุ่นๆนะครับ พอมันเริ่มที่จะสุกแล้วนะครับผิวของเขาจะเริ่มใสขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ เป็นอันว่าเริ่มใช้ได้แล้วครับ อ่าแป๊บเดียวสุกแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เราตักใส่ถ้วยไว้เลยครับเพื่อนๆครับ เอาครับ เรากลับไปดูน้ำซุปของเราครับว่าเป็นยังไงอ่าเริ่มเดือดแล้วนะครับ วันนี้แม่บ้านมี option เสริมครับ เติมลูกชิ้นลงไปครับอ่าอย่างนี้พอเรารอนะครับ เรามาดูเกี๊ยวเราอีกทีครับ นี่นี่นี่แม่บ้านจัดการเอาน้ำมันกระเทียมเจียวเข้าคลุกเคล้าครับ เพื่อไม่ให้แป้งเขาติดกันครับเพื่อนๆครับ น้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ยครับผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ เพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้นะครับอ้าวอ้าวสุกแล้วครับ สุกแล้วแบบนี้ก็ตักครับ ใครชอบลูกชิ้นเท่าไหร่ชอบน้ำซุปเท่าไหร่ชอบผักยังไง เติมไปตามความชอบของแต่ละบ้านเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูง่ายๆทำได้ที่บ้านของเราในวันนี้นะครับ เมนูเกี๊ยวน้ำแบบง่ายๆครับเพื่อนๆครับ นี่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 ครับกระเทียมเจียวแบบกรอบๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ จากนั้นก็ตามด้วยนี่เลยครับ ผักชีแล้วก็ต้นหอมที่เราซอยไว้ตั้งแต่แรกๆครับเพื่อนๆครับ ส่วนพริกไทยนี่นะครับ ก็จัดไปตามความชอบของแต่ละบ้านเลยครับนี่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 ครับแม่บ้านเติมนี่ลงไปด้วยครับไข่ลวกครับไข่ลวกผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆลองแวะเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับผม ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการได้ทำอาหารง่ายๆทานเองที่บ้านนะครับ และขอบคุณมากๆที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ